Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye. You do you love again? Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again.
เรามาถึงสถานที่แล้วนะคะนี่
ยอมอย่าง น้ำแข็ง
สวยมากแต่อันนี้คือ ดอกปลอมเอง <laughs> คิดว่าเป็นจริงแต่แรกๆเดินเข้ามาคิดว่าเป็นจริงอันนี้สั่งของอยู่นะคะแต่ว่า
เอากองใหญ่ก็ได้
เป็นภาษาจีนไงแล้วก็โง่ไปทันทีเลยเนาะ
สี่ห้าขวดก็ได้เนี่ยขวดสิบอย่างนั่นเนี่ย
นี่ค่ะ
ขวดเล็กก็ได้
นี่บรรยากาศ ทานตะวันหลอกทานตะวันนะคะนี่ก็จะเป็นจุดที่ เขามาเที่ยวกัน นะคะ ที่เมืองปักนะ เราสั่งของไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีรูปให้เราเลยนอกจากภาษาจีน จบค่ะ ถ้าให้เรามาคนเดียวนี่ <laughs> หิวข้าวก็ต้องอดอ่ะ
จบฮะ
ร่างเรือใหญ่ ได้ลงไงกะบนเมาก้าขา
แย่ จะทุกๆมัน
กินข้าวมือแต่ละ
แต่งตัวแปลกนะคะเข้ามาในร้านเขาแบบมองว่าเอ้ยคนอะไรแต่งตัวยังไง เป็นพี่น้อง ที่ไหนอะไรเงี้ย อันนี้คือหมักว้าวนะคะ
พี่น้องไม่ใช่
หมักว้าวก็คือ
คือชนเผาอะไร
ชนบอก
โอ้โหแล้วเป็นพี่น้องใจ
<laughs> นี่หมักว้าวก็คือลูกที่เปรี้ยวๆอ่ะเคยกินครั้งหนึ่ง
เปรี้ยวกว่ามะกอกอีก
ใช่เปรี้ยวมากเคยกินครั้งหนึ่งเปรี้ยวมาก
อร่อย
ไง สาวๆสนุกไหมเอาสาวๆอ่ะป้าสาวสาวสาว
แล้วไปอีกที่หนึ่ง
สาวสาวๆอ่ะผัวไม่มาก็ต้องเป็นสาวสิเออเนาะทุกคน สาวๆสนุกไหม ยาวยะ
สนุกเยอะสนุกเยอะ
สนุกยะ ปกติชวนไปไหนไม่ไปนะคุณแม่อันนี้คือแบบว่า มานี่แปลกมากเลยอะ เนาะ ชวนไปไหนไม่เคยอยากไปเลยนะคะอันนี้เมืองปอกก็คือเขาอยากมาเพราะ ที่นี่เขาเคยมาขายของนะคะตั้งแต่สมัยวัยรุ่นนะคะก็เลยอยากมาดูย้อนวัยนะคะ อยากเห็นตอนแบบวัยรุ่นเรามาอยู่สมัยตอนเราวัยรุ่นเราอยู่อ่ะมันเป็นแบบนี้ตอนนี้มันเป็นแบบไหนเขาอยากเห็นแค่นั้นเองที่มา ถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยเขาไม่ไปละ ชวนเขาอะไรก็ไม่ไป อ๋อมันจะเหมือนแม่น้ำที่เมืองลา ที่เป็น เมืองป๊อกนะคะ ที่เขามาเช็คอิน ที่นี่เลยนะคะเขาจะมีชุด ชุดไทยก็มีเนอะ นี่ชุด12ปันนาที่เราเคยใส่ไงเนี่ย เราจะมากินของกินที่นี่ เพิ่มค่ะพี่ๆดูสิ สามารถไปสั่งมากินได้เนาะ จุดเช็คอินเมืองปอกนะคะ ตลอดทางที่เรามาเที่ยวเมืองปอกนะคะ รู้สึกได้ว่า มันมีแต่ต้นข้าวโพดอะทุกคนตลอดทางมานี่มองก็คือมีแต่ต้นข้าวโพดอะเขาน่าจะส่งออก ไปขายทางจีนนะเนาะเขาทำแบบแป้งขนมอะไรแบบนี้เนาะขนมก็คือทำจากข้าวโพดนั่นแหละเนาะโอ้โหเมืองยางก็ทำนะจากเมืองยางมาถึงนี่อ่ะ1 ชั่วโมงนะคะแล้วอย่างคือรถพี่ชายก็พัง มันมีปัญหานิดนึงก็เลย ใช้เวลาเดินทางประมาณ2 ชั่วโมงนะคะจริงๆอ่ะ1 ชั่วโมงก็ถึงแล้วเดินทางดีไงเนาะ อันนี้ก็ คือ เห็นต้นข้าวโพดนะคะแล้วก็อันที่แปลกหูแปลกตาก็คือแบบ ประมาณนี้ <laughs> ประมาณนี้เองแหละนะคะทุกคน แล้วเราก็คือแบบว่าเดินทางจากเมืองยางมา1 ชั่วโมงเนี่ย เพื่อที่จะห่อข้าวแล้วก็มากินข้าวที่เมืองปอก <laughs> ห่อข้าวจากบ้านที่ทำบุญนะคะแล้วก็มากินที่เมืองปอกนะคะคุณแม่เอง <laughs> ของกินที่นี่ไม่กินไม่กลัวแบบไม่ติดปากนะคะ สามารถ ให้อาหารปลาได้นี่เขามีข้างหลังแล้วก็จุดตรงนี้ก็คือมีคนมาเที่ยวเยอะมากเลยนะ เมื่อกี้เราไปที่หนึ่งก็คือคนไม่ค่อยเยอะแต่ที่นี่เยอะน่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ หนุ่มสาวเมืองปอกชอบมาเที่ยวเนาะ สามารถนั่งเรือเข้าไปชมข้างในได้ ไม่ของเรา <laughs> ถ่ายรูปไอ้แม่เหมือนนั่นแม่ เหมือนนั่นจังเคยมาขายอันอีสังกอตีในตลาดเมืองปอกไหม อ๋อไม่ใช่เมืองปอกเนี้ย เคยมาหันอยู่ไหม
เตาหันอยู่ ข้าแต่รู้มานะ
อ๋อ
ข้ามึงเธอก็รู้
อ๋อไม่เคยมาขายแต่ว่าเป็นอีกที่อ่ะทุกคนแล้วตรงนี้ก็คือมันจะลำบากมากเลยตอนที่สมัยคุณแม่มาเนาะก็มันก็ต้องลำบากอยู่แล้วสมัยแม่มานี่คือตอนสาวๆอะคิดดูตอนนี้ก็40จะ50แล้วอะประมาณ30 ปีที่ผ่านมาคิดดูโอ้โหเมืองไหนก็เจริญขึ้นเยอะละ แต่ที่นี่ถ้า เรามานั่งนะคะเขาจะเอาเนี่ยทานตะวันเนี่ย มาเสิร์ฟ ทั้งที่เราไม่ได้สั่งนะคะถ้าเป็นทางเราไม่เสิร์ฟสักอย่างเลยแต่อันนี้เขาเสิร์ฟก่อนไข่นะคะ เหมือนเติมแบบเสิร์ฟให้อะไรเงี้ย ดีนะ <laughs> ตอนแรกอากาศร้อนขนาดนี้น้องคิดว่าเมืองปอกเนี่ย มันจะร้อนมากซึ่ง มันร้อนค่ะพี่ๆแต่ว่าลมเนี่ยมันพัดอยู่ตลอด มันเย็นๆน่ะร้อนเย็น ผสมกันนะ <laughs> เข้าใจคำว่าร้อนเย็นผสมกันไหมคะคือตากแดดอยู่ไม่รู้ว่าลมมาจากไหนมันแบบเย็นๆสบายนะคะตรงนี้ก็คือนั่งอยู่ตรงนี้ก็คือชิลมากเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างคือที่นี่เนี่ย ราคาอาหารแพงค่ะพี่ๆแพงมากกินแค่นิดเดียวส้มตำอะไรเนี่ย แพงอ่ะประมาณ แค่นิดเดียวอ่ะก็คือเกือบ พันกว่าไทยเลยนะโอ้โหสุดยอดอาหารแพงเหมือนที่น้องศรีนวลพูดจริงๆด้วยโอ้โห แพงพอสมควรนะคะ ส่วนมากก็คือเป็นคนจีนเนาะที่นี่เป็นคนจีนนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ภาษาจีนสักคนเลยนะคะแต่ว่าแฟนของพี่ชายอีกคนหนึ่งอะรู้ภาษาจีนก็เลยโอเคเรามาเที่ยวได้ <laughs> ถ้าไม่รู้ภาษาจีนเรามาเที่ยวเมืองจีนก็อย่างที่ เราไปแล้วไม่รู้ภาษาเขาอะมันก็ไม่รู้จะสั่งอะไรแล้วก็ไม่รู้จะกินอะไรนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ได้สั่งให้พี่เขาสั่งแล้วก็เดี๋ยวรอกินค่ะว่าจะมีอะไร อ๋อกุ้งธรรมดานี่แหละใช่ไหม
สิ้นมืออันนี้นั่งลงกับปุ่นนี่เขาไม่เอาเนี่ยเนาะ
แค่จื้อพอจิตใจอยาก หาซื้อยาก กินได้อร่อยจริง
นั่นแหละไม่อยู่หาเนาะวะ
นุ่มมากเลยเนาะ
นุ่ม
มันเกี่ยวกับที่เขาทอดหรือเปล่าเขาทอดเป็นหรือเปล่า
ไม่รู้ว่า
มันไม่ค่อยแบบมันแค่เหมือนนุ่มๆแบบไม่ค่อยซุปใช่ไหมมันจะนุ่มไหม
มันเป็นจังไหนกันใช่
นะ
ไม่ถูกอย่าง
นุ่มมาก กุ้งแมงก่อน
ปลาที่กินอยู่อันนั้นเดี๋ยวทางกูน่ะเป็นเนี่ยตั้งห้างคนเท่านั้นน่ะ
จำมา มันมาสสีมันเป็นสี
สีแดง
มันสู้เลยแรงนี่
กลัว อร่อยเด้อ
สู้เลยแรงนี่มา
ดู
อันเนี้ยคือจับน้ำมันฟองกับจับได้กินนะ
น่ากิน
ไม่ใช่กลุ่มมันเหมือนกันเนาะ
คงเคเนี่ยมัน
โอเค
โอเควะ
โอ้ยเนาะ
โหมันใหญ่เลย
กินตัวเอง
นะ
เขามาวันนั้นเนอะนะ
น้ำเลยไหม
น้องกุ้งแดง กุ้งจีน
อ๋อสมบูรณ์หิมอะไรก็ขึ้นเสียงอินเลยเนาะ
อย่าไปห้องเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ มันอยู่ไกลแล้วก็หลีกเลี่ยงแล้วทำไมมันเลย
เสียงขนาดนี้ยังมีเดี๋ยว
มันไม่รู้ว่าร้องเพลงอะไรแล้ว
เอาดิมีแทงอย่างนั้นมีอ่ะเขาสั่งเนี่ย
อ๋อตัวนี้ขี่ขึ้นมาแล้วเนาะ
แข็งมากเลย
ฝั่งซ้ายก็คือนะ อันนี้เป็นห้องแห่งเหรอที่ไหนเหรอ
น้องปอก
เดี๋ยวมึงบอกอ่ะ
ใจ น้องที่น้องบ้า
สร้างอีนี่ก็
ตั้งอี
สั่ง
ไม่ขึ้นอ่ะดีเคได้สองอันได้อ่านมาตั้งเหนือที่มันหนับสอง
เมืองบอกเหมือนเด่นเออ
ตั้งแต่นู้น
เมืองปอกเลยนั่นน่ะตั้งเหนือได้เป็น
อัน
เมืองปอกที่เมืองมานเนี่ยว่าตั้งใจได้เป็นเมืองปอกไหนน่ะ
เมืองปอกเซมสเตย์ประมาณนั้น
ฮะ
เป็นที่แน่เยอะเมืองปอกเซมสเตย์เนี่ย
สุขายเฮ็ดมีที่เมกงเนี่ยนะ
ทุกมือ
เออแล้วอ่ะ
เออเช่นได้ก็ได้
เฮ็ดหน่อยก็เลยดู เฮ็ดเหมือนเด่นเอาเหมือนเด่นมึงพวกนั่นเลย
อะไรอันตั้งเหนือเนี่ยกุ้ง
ตั้งเหนือ
กุ้งปูนั่นน่ะ
กินได้กิน
นั่นอินแข็งอิน
เอาร้อนต้องหมด
มือเขาเป็นน้ำมันเอา
เอายังเอายัง
ข้างนอกมันแข็งอินอะ แข็งมากข้างนอกมันแข็ง ข้างนอกมันแข็งมาก
ไอเซนา
จะเป็นของจีนแบบนี้เรามาซื้อที่นี่มันก็จะถูกกว่าที่เมืองเราเนาะเพราะว่าเขาเอาจากเมืองจีนไปขายเมืองเรา ถ้าเป็น ส่วนมากก็เป็นของจีนอะเนาะ ของที่สูบบุหรี่ จีนเขาชอบ ก็เคยเห็นฝั่งนี้เอง ฝั่งนู้นเขาจะสูบเป็นไม้นะคะแต่อันนี้สวยเนาะ นี่จะเป็นเครื่อง ของใช้ นี่ สูบบุหรี่สวย ส่วนมากฝั่งนี้จะเป็นของใช้นะคะ ซื้อเลยอยากซื้ออะไรซื้อเลย นี่สามล้ออันนี้ น่าจะชาร์จไฟนะเล็กมากเลยอะ ตลาดใหญ่มากเลยฝั่งนี้จะเป็นตลาดเก่าส่วนฝั่งนู้นน่าจะเป็นตลาดใหม่อันนี้ ซื้อดีนี่เมื่อกาเอา <laughs> เขาบอกว่าแพงกว่า พี่เขาบอกว่าแพงที่นี่ไม่ต้องซื้อไป <laughs> เพราะอะไร เพราะว่ามันน่าจะเกี่ยวกับเงินเขาแพงเขา ขายอะไรก็คือมีคนซื้ออะไรเงี้ย น่าจะแพงกว่าเมืองเรามั้งนี่สวยมากเลยแต่ งามมั้ยเนี่ยเนาะ อุ้ยสวยมากอันนี้เยอะมากเลยเนาะ ที่สูบบุหรี่เนี่ย นก ซื้อนก กระต่ายอ่ะอุ้ย วางขายเงี้ย <laughs> หมูวาง
ก็มีเป็ดน้อยก็มี ตาย
ว้ายอาลูไม่เคยเห็นเลยนะนกเก้าอ่ะ
ก็นัก
นกเก้า
ขายเสี่ยงแหละ โอ้ไง
ลิง
ไอ้นกเก้าตัวนั้นเนี่ยตัวนู้น
โอ้นกเก้าเนี่ยไม่เคยเห็นจริงเนี่ยเคยเห็นตัวเป็นๆวันนี้แหละนะ
นี่เป็นหมูเถินนี่อันนี้เป็นเมนอ่ะชุดเต้เมน
หมูเถื่อน เมน
อ้าวหมูมึงอ่ะ
โน กระต่ายถ้าอยู่ในนี้ก็ไม่กลัว
หมูมึงนี่มันจะหมูเถิน
อุ้ย นกเสือ โอ้อันนั้นนกแก้วปะอุ้ยตกใจ นกแก้วปะ
อ๋อนกแก้ว
นาวีเอาใจเราสีมันเป็นสีขาว
ใจเนาะ เจ้าซ้ำใหญ่แค่น่ะ ก็เหรอ
เนี่ยนกแก้ว
นกตัวซ้ำสีขาว
ตัวอะไรดิงร้องเหรอ
โอนเนาะ นกแก้วไอ้
ให้ขอดูหน่อยขอดูหน่อย ไหนอันนี้ตัวอะไรเนี่ย
เก็ดดิน
โอ้
เก็ดดิน
เก็ดดิน อ้วนก็คือน้ำฝนเลี้ยงอ่ะ
ไอ้บอกเขาเกี่ยวใจนะ
เอา เฮ้ยนกสวยมากเลย นี่ตัวอะไรน่ะ แมวมั้งแมว ไม่ใช่แมว ทุเรียน เขายังบอกว่าเต๋อกำเลย
ไปดูปลาแปลกๆที่เขากินกันว่าเขา
นี่เป็นปีวันไข่คู่ไข่อ่ะ
อ๋อ เนี่ยจะขายแบบสดๆเลยเนาะ อันนี้เขาไม่กินมั้งโชว์เองมั้ง นี่นะ
เออเราเลี้ยงที่ไหน
เลี้ยงไงเนาะ เฮ้ยนี่ปลายช่องไว้ยาวๆมั้ง ปลายช่องไว้ยาวๆเลยเนี่ย
ปลายาวนั่นน่ะ
ปลายาวเหรอ นี่เป็นปลานั่นนะ ปลาอย่างนั้นเนี่ย สวยมากเลย
ปลากระพง
ปลากระพงเนี่ยเหรอ นี่ปูโอ้โห my god กุ้ง สดๆเลยนะเนาะ เทเงินเทอ่ะ <laughs> จัดเลย ไม่ถึงโอ้โห ใช้ รองเท้ากระเป๋า อันนี้เสื้อผ้านะคะ
ไม่เกี่ยวสามคนไหนแต่เพื่อน
อันนี้เสื้อผ้า สวยๆสำหรับทริปนี้น้องบัวฟองพาเที่ยวเมืองป๊อก ก็จะประมาณนี้นะคะ เที่ยวกินตลอดตลอดนะ <laughs> เจอกันใหม่ EP หน้านะคะสำหรับ EP นี้จะขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจน้องด้วยนะคะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ แปลกกว่าใคร ใครๆก็เหลียวมอง <laughs>